SunitJo Travel Channel YouTube ครับโอ้โหนี่ครับวันนี้ผมอยู่ที่ ถนนคนเดินบ้านไผ่นะฮะอืมเป็นถนน ที่ปิด อ่าถนนเลยนะครับ มีเฉพาะวันอาทิตย์นะฮะนี่ครับน่ากินมากนะครับ อำเภอบ้านไผ่อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะฮะนี่เรามาดูกันนะครับ หมูสะเต๊ะนะฮะ หมูสะเต๊ะนะครับ หมูสะเต๊ะนะฮะขายกัน
ครับ
ชุดละห้าสิบ
นี่ห้าสิบกับร้อยหนึ่งครับ
ห้าสิบถึงร้อยนะครับ เล็กห้าสิบใหญ่หนึ่งร้อยบาทนะฮะ
ครับลองซื้อไปทานดูนะครั่บ
นี มีคนละครึ่งด้วยนะ
ครับมีคนละครึ่งแล้วก็บัตรสวัสดิการด้วยนะครับ
มีคนละครึ่ง อ๋อมีสวัสดิการด้วยนะครับ หมูสะเต๊ะสูตรอะไรเอ่ย
เอ่อเป็นส่วนของบรรพบุรุษครับ <laughs> ครับ
สูตรบรรพบุรุษเลยนะ นี่ถ้าตกเป็นไม้ไม้ละกี่บาทครับเนี่ย
ห้าบาทครับ
ต่อตกไม้ละห้าบาท
เพราะหมูมันแพงมากเลย
นี่ครับไม้ละห้าบาทนะฮะ
ขายมาหลายปีแล้วไม่เคยขึ้น
ขายมาหลายปีแล้วไม่เคยขึ้นเลย
<laughs> ครับ
นี่ครับ ย่างกันหอมๆเลยตรงนี้นะครับ
ครับผม
นี่ตรงนี้เป็นไก่ย่างนะครับไก่ย่างไก่ย่าง ไก่ย่างถ่านนะฮะ ตัวละหนึ่งร้อยสามสิบบาทเท่านั้นนะครับนี่ครับย่างร้อนๆย่างร้อนๆเลย ร้อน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  ไก่บ้านนะครับ ร้อยสามสิบร้อยยี่สิบนะฮะ นี่ครับนี่คือบรรยากาศยามเย็นนะครับโอ้โหมาดูกันดิว่ามีอะไรขายบ้างนะฮะ ถนนคนเดินมีเฉพาะวันอาทิตย์นะครับ ที่ อำเภอบ้านไผ่นะฮะ โอ้แหนมแหนมแหนมเจอแหนมแล้วครับเจอแหนมแล้ว แหนมเป็นชุดนะฮะ นี่แหนมนะฮะ อันนี้คือ ปลาช่อนเมี่ยงปลาช่อนนะโอ้โห
ได้นะคะ บัตรสวัสดิการก็ได้ค่ะ พี่คะถ้ายืนยันแล้วขอดูด้วยนะคะ เพราะว่าวันนี้ มันไม่เข้าสักคนเลยค่ะ ระบบมันไม่เข้า แต่เงินลูกค้า
นี่ข้าวจี่อีสานนะครับ โอ้ น่ากินนะฮะ
ข้าวนุ่มนะคะชิ้นละห้าบาทค่ะ
ชิ้นละห้าบาทนะฮะข้าวจี่นะครับ
ข้าวจี่ข้าวนุ่มจ้า
ข้าวจี่สูตรข้าวนุ่มนะฮะ
เท่าไหร่คะ
ไม่มีคนพาไปไม่ต้องไปฟ้า ไม่ต้องบอกมันไม่ต้องบอก ไม่ต้องบอกมัน เออฟ้องไปเลย
อะไรค่ะ
กล่องไหมครับ
นี่เหรอ อ่า ใช้
วาซาบิไหมครับ
วาซาบิได้ไหมคะเอาเอาแต่ซอสนะ
ห้าสิบบาท
ทูน่า แซลมอนร้อยห้าสิบบาทนะฮะ ร้อยห้าสิบ ขอบคุณที่ติดตามชมนะฮะ SunitJo Travel Channel YouTube ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับมีแต่ของน่ากินนะฮะ